สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมมาส่อง เป็นนะครับตะกรุดคู่หลวงปู่เจียมนะนี่นะครับ พร้อมกับเหรียญท่านนะครับเนาะเหรียญหลวงปู่เจียมนะเห็นไหมครับ นี่นะครับก็สภาพนะสภาพใช้นะครับเนาะนี่นะครับ ก็นะครับ คือนะครับของดีนะครับเนาะที่ผมได้มาหลักร้อยนะครับเนาะของดีที่ผมได้มาหลักร้อยนะครับแล้วผมก็ มาแบ่งปันเพื่อนพี่ๆนะครับ หลักร้อยเช่นกันนะครับหน้านี่นะครับ นี่นะนะครับ ก็ได้มาหลักร้อยครับนะครับก็แบ่งกันหลักร้อยนะครับเนาะนี่ ก็ให้ชมกันนะครับเนาะแท้ดูง่ายนะครับเนาะมีเนี่ยมีชำรุดนะครับหักครึ่งไปอันหนึ่งนะครับเนาะแต่เหรียญยังน่ารักอยู่นะครับเนาะนี่นะครับ ยังน่ารักอยู่นะนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับผมได้มาหลักร้อยนะก็ก็ดูใน ในเฟซนะครับดูโพสต์นี้นะครับผมนะเขาตั้งราคาขายมานะครับสามร้อยห้าสิบนะครับเนาะ ผมก็ปิดเลยนะครับเนาะสามร้อยห้าสิบก็คือนะครับเนาะ ผมก็ไม่รู้คนทุกวันนี้เขาเล่นเขาเล่นพระอะไรยังไงนะครับเนาะพระแท้ดูง่ายอย่างนี้กลับไม่ค่อยมีคน สนใจนะครับเนาะนะครับ แต่ผมนะครับผมเห็นพระนะครับเนาะ พระแท้ดูง่ายน่าใช้อย่างเงี้ยผมคิดถึงเพื่อนพี่ เอฟ ซี นะครับเนาะผมก็เลยปิดมานะนะเขาเขาเปิดสามร้อยห้าสิบผมก็ปิดสามร้อยห้าสิบนะครับเนาะเพราะ ราคานี้มันถือคือถือว่าเบาแล้วนะครับเนาะคือถือว่าเบาแล้วนะครับเนาะ ผมก็เอามาแบ่งเพื่อนพี่หลักร้อยนั่นแหละได้มาหลักร้อยก็แบ่งกันหลักร้อยนะครับตามสภาพนะครับเนาะ นะครับคืออยากให้ได้ของดีไปใช้กันนะครับผมนะถึงจะหักอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เอาไปใช้พุทธคุณนะครับเราไม่ได้เอาไปอวดใครนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ คือนะครับเนาะอยากจะบอกกันนะครับว่านะครับเนาะ คือหลวงปู่เจียมเนี่ยนะครับคือหลวงปู่เจียมเนี่ยนะครับท่านเป็น เกจิที่เก่งรูปหนึ่งนะครับเนาะนะครับพระท่านดีน่าใช้นะครับท่านเป็นเกจิยุคหลังๆนะครับสองห้าสามกว่าสองห้าสี่กว่ายุคของหลวงของหลวงพ่อเปิ่นน่ะ นะครับท่านเป็นเกจิยุคนั้นนะครับแต่ของท่านเนี่ยนะครับขึ้นชื่อลือลือชาเรื่อง เหนียวคงกระพันชาตรีนะครับท่านถึงกับสร้างเนี่ยนะครับเนาะท่านแบบตั้งใจสร้างตะกรุดเนี่ยส่งไปให้ทหารชายแดนใช้นะ เออท่านมั่นใจใน วิชาอาคมของท่านนะครับผมนะคือหลวงปู่เจียมของท่านใช้ได้สนิทใจอีกรูปหนึ่งนะครับเนาะ ก็ยุคหลวงปู่หมุนนะง่ายๆนะครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับเนาะนี่นะครับ <coughs> นะครับ ก็นะครับ ผมปิดให้เขาวันที่เก้านะครับก็คือรู้สึกก่อนจะก่อนจะไปเที่ยววันเด็กนะเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วพอดีผมไปเที่ยววันเด็กนะครับก็เลยของเพิ่งมาส่งนะครับเนาะ จริงๆอ่ะผมอยากจะแกะพร้อมพี่ๆนั่นแหละนะครับแต่นะครับแต่แบบ ผมกลัวแบบ ผมกลัวแบบพระไม่แท้นะครับเนาะผมก็เลยขอแกะดูก่อนนะครับดูว่าเออแท้ตรงปกไหมอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ นะครับแต่นะครับในโพสต์เขาก็บอกนะครับนะว่านะครับ คือเขาประกันอยู่แล้วนะเพราะมันแท้ดูง่ายอยู่แล้วนะนะครับเขาประกันแท้แล้วก็เขาบอกว่าเหรียญเนี้ยปีสองสองนะครับเนาะ นะครับแต่เหลือแต่ของหลวงพ่อเจียมเหรียญท่านนะครับออกหลายปีนะนะครับออกหลายปีนะครับอันนี้ก็ไปหาข้อมูลต่อนะครับแต่ผมได้มายังไงผมก็ไปอย่างนั้นนะครับเนาะ คือในโพสต์ลองย้อนไปดูที่ผมลงนี่ครับเขาเขาบอกว่าปีสองสองนะครับเนาะนะครับก็ นะครับใครถนัดอะไรยังไงก็ ก็ไปหาข้อมูลต่อนะครับแต่นะครับเนาะธรรมชาติตะกรุดอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับธรรมชาติเหรียญนะครับเนาะ เห็นไหมครับ แท้ดูง่ายครับนะครับเห็นไหมครับดูตัวอักษรนะครับเนาะ นะครับ ถ้านะครับเนาะพระอย่างเงี้ยนะครับพี่นะ หูลงหูเหรียญเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะ คัดจมูกนะครับอากาศเย็นนะครับ นะครับถ้าธรรมชาติพระอย่างนี้นะครับแท้ดูง่ายอะไรอย่างนี้นะครับบางทีขอบเหรียญมันก็มันคือมันก็ไม่ มันก็ไม่ค่อยจะจะจะจำเป็นแล้วนะครับแต่ก็ดูก็ได้เห็นไหมครับ พระแท้มันก็ดูตรงไหนมันก็แท้นะครับพี่เนี่ย นี่อันนี้คือธรรมชาติการใช้นะครับเนาะ นะครับ เพราะเขาใช้จนตะกรุดตะกรุดหักอ่ะเข้าใจนะครับเนาะมันก็ต้องมีธรรมชาติการใช้นะครับเขาใช้จนตะกรุดหักแต่เหรียญคมกริบ ใช่ไหมครับมันก็ต้องไปย้อนแล้วว่าเขาเขาเพิ่งใส่เหรียญหรือเปล่าถูกไหมครับเออแต่อันนี้เห็นไหมครับ ธรรมชาติการใช้นะครับแล้วดูนะครับเขาบิดห่วงจนแบบกลัวหลุดเห็นไหมครับนะ แน่นตึกนะครับจนแบบเชือกก็เห็นไหมครับเชือกก็จะไม่จะไม่ค่อยเอาไม่อยู่แล้วเห็นไหมครับ นะครับ ใช้ธรรมชาติการใช้ก็คือนะครับ ความรักความศรัทธาต่อครูบาอาจารย์รูปนั้นนั่นเองนะเพื่อนพี่นะครับ เดี๋ยว ก็มันดูง่ายนะผมก็เลยไม่อยากเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวให้จะดูเท่าไหร่ก็ได้นะครับตะกรุดคู่หลวงปู่เจียมเนาะนะครับเดี๋ยว ไม่ได้เสิร์ชไม่ได้เตรียมมานะครับเดี๋ยวนะครับเนาะ ก็จะให้ดูว่าเออเขาเล่นกันหาก็ทั่วไปนะครับเนาะคือแนวทางการเล่นหาของผมก็แค่นั้นเองนะ นะครับ หลวงปู่เจียมนะครับผม นี่นะพี่นะก็เล่นหาทั่วไปนะครับนะ นี่นะ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะพี่นะครับ ก็เล่นหาทั่วไปครับเหรียญท่านออกหลายปีนะครับเนาะเห็นไหมครับเหรียญท่านออกหลายปีนะครับเนาะ ปีสี่กว่าอะไรก็ยังมีเหรียญท่านอยู่นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยว ผมให้ดูนะครับเนาะเหรียญปีสองสองแล้วกันนะครับที่ที่ในโพสต์เขาเขาบอกไว้นะครับเนาะเหรียญหลวงปู่เจียมนะครับปีสองสองนะครับ นี่นะครับเหรียญเขาเห็นไหมครับก็จะขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับเขาออกหลายปีนะครับแล้วเหรียญเขาจะคล้ายกันนะครับเนาะถ้าไม่แยกออกไปเลยนะครับเราจะคล้ายกันจะมีความคล้ายกันนะครับนะ อ้าว กดผิดอันนี้ปีสามเจ็ด เดี๋ยวนะครับ เหรียญหลวงปู่เจียมปีสองสองนะครับเนาะ นี่นะพี่เห็นไหมครับ ดูนะ นี่นะครับเนาะก็ตามนี่เห็นไหมครับ ผมก็ไม่ได้เพิ่งได้มานะครับเนาะเขาบอกยังไงผมก็ไปอย่างนั้นนะครับนะเพราะผมก็บอกแล้วนะครับได้มาหลักร้อยก็แบ่งหลักร้อยนะครับนะผมไม่ได้แบบต้องไปเจาะจงนะ นะครับเพราะผมไม่ได้แบ่งแพงนะเข้าใจคือเข้าใจผมนะไม่มีนะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าต้องปีสองสองต้องแพงต้องไม่ใช่ครับนะครับเราให้ดูนะครับในโพสต์เขาก็ได้มาหลักร้อยก็แบ่งหลักร้อยนั่นแหละเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ปีสองสองนะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูก็ได้นะพี่ เน็ตช้ามากครับพี่ นี่นะพี่ นี่นะครับผมนะ ปีสองสองเนาะพี่พี่นะครับเนาะ ก็ดูเหรียญนะนะครับ นี่นะ ดูนะครับเนื้อหาอะไรก็ก็ก็อันเดียวกันนั่นแหละนะพี่ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ นะ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ก็อันเดียวกันนั่นแหละเนาะ แล้วก็มีนะครับตะกรุดคู่นะครับเห็นไหมครับตะกรุดคู่นะครับนะครับเนาะ ก็เนื้อหาก็ถึงยุคเห็นไหมครับคราบเขียวๆความเก่าของตะกรุดเห็นไหมครับ นะครับ นี่ นะครับก็ถึงยุคอะเนาะพี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะนะครับ พูดกันตรงๆนะครับจริงๆเลยนะนะครับจริงๆเลยผม ผมไม่ได้จะหมกเม็ดอะไรนะครับนะผมได้มาหลักร้อยผมก็แบ่งหลักร้อยนั่นแหละนะครับเนาะนะครับ ก็หลายๆคลิปผมบอกหลักร้อยผมก็บอกหลักร้อยนะครับเนาะคนทักมาก็รู้กันนะครับเนาะแต่บางคนคิดเอ๊ะทำไมมึงทำไมเก่งหลักร้อยทำไมถึงไม่บอกราคาไปเลยนะครับเนาะ ผมกลัวนะครับผมกลัวถ้าบอกราคาไปมันจะมีปัญหากันนะครับเพราะพระผมมีองค์เดียวผมพูดถูกไหมครับสมมุตินะสมมุตินะผมบอกราคาหลักร้อยไปนะครับผมบอกอ่ะผมเปิดเจ็ดร้อยห้าสิบนะสมมุตินะสมมุตินะครับผมเปิดเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเนาะ นะครับ แล้วคนแบบทักไลน์มาก็ปิดในไลน์ใช่ไหมครับเผลอๆเขาก็เม้นหน้า YouTube เนี่ย ก็ปิดเพราะเขารู้ราคาไงครับเขาสามารถปิดได้ถูกไหมครับปิดตามตกลงปิด ปิดหน้า YouTube ปิดหน้าปิดในไลน์ปิดในเฟซปิดปิด ผมไม่เสียสัจจะครับพี่นะแล้วก็จะมาอ้างกันว่าไอ้ไอ้นี่ผมปิดก่อนทำไมผมไม่ได้อ่ะอ่าทำไมผมผมก็ปิดในผมผมปิดในช่อง YouTube ไงผมปิดก่อนดูเวลาสินะแต่คนปิดในไลน์ก็เอ้าผมคุยกันรายละเอียดกันถูกไหมครับผมตัดปัญหาตรงนั้นนะนะครับผมเลยไม่บอกราคานะครับเนาะแต่หลักร้อยแน่นอนนะครับคนอย่างผมมีสัจจะแน่นอนนะครับ พระผมแบ่งหลักร้อยหลายๆองค์นะครับเนาะคนก็ปิดไปหมดเห็นไหมครับมันไม่มีเสียงว่าเฮ้ย แหกตาอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเพราะผม ผมยึดถือสัจจะนะครับเนาะศีลห้านะครับเนาะผมไม่ได้ถือศีลแปดเหมือนใครนะครับเนาะแต่ศีลห้าผมไม่แพ้ใครนะครับผมนะ นะครับ ก็นี่ครับเนาะ มันเป็นเหตุชนี้นะครับที่ผมถึงไม่บอกราคาไปเลยนะพี่นับเนาะมันจะมีปัญหากันว่าปิดก่อนปิดหลังนะครับนะแล้วคนเสียหมาคือใครคือผมนะครับเนาะผมไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะช่องทางติดต่อมันเยอะครับนะครับเนาะเฟซนะครับเนาะใน message เฟซในไลน์แล้วก็ในช่องเนี้ยนะครับเนาะ ปิดต่างคนต่างปิดไปเถียงกันปิดก่อนปิดหลังนะครับมันทำให้ผมเสีย มันจะทำให้ผมแบบ เกิดปัญหานะปวดหัวนะครับผมนะ นะครับ <coughs> ก็ขอคุยกันหน่อยนะพวกนี้นะ มันจะมีคำโบราณคำหนึ่งนะนะครับเนาะที่ที่ผมอยากจะให้แบบเพื่อนพี่ฉุกคิดนะครับ นะครับ สันดอนขุดได้นะครับสันดานขุดไม่ได้นะครับเนาะนะครับเพื่อนพี่อาจจะเอ๊ะอะไรของเก่งวะอะไรอย่างนี้นะครับ สันดอนขุดได้สันดานขุดไม่ได้นะครับเพื่อนพี่นะครับนะ ผมว่าเพื่อนพี่คงจะมีเพื่อนกันทุกคนแหละเพื่อนสมัยเรียนนะครับเนาะนะครับเนาะ เวลาเราโตมาด้วยกันนะครับแล้วเราแยกย้ายกันไปนะครับเนาะเพื่อนพี่ดูนะนะครับเพื่อนบางคนเขาชอบกีฬาถูกไหมครับเขาชอบเต้นบอลทุกวันนี้เขาก็เล่นบอลถูกไหมครับบางคนชอบวาดรูป ก็วาดรูปนะครับบางคนชอบออกกำลังกายนะครับบางคนชอบเครื่องแบบถูกไหมครับเป็นทหารตำรวจบางคนก็ไปทางนั้นนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ มันเป็นสิ่งที่เขาชอบมันเป็นคนมันคือเป็นตัวตนของเขานะมันคือสันดอนสันดานสิ่งที่อยู่เป็นหลอมเป็นหลอม เป็นเป็นตัวตนเขานะครับแล้วบางคนชอบสะสมพระบางคนชอบสะสมของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโตไปมันก็มันก็ยังสะสมอยู่นะ สะสมสแตมป์นะครับสะสมเป็นคนนิสัยชอบสะสมนะครับมันก็จะสะสมอย่างนั้นแหละนะครับ ผู้หญิงชอบสักโครเชต์อะไรเขาก็จะเป็นแบบ หนิมหนิมอะไรเงี้ยงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งอะไรของเขาไปนะครับนะครับ แล้วนะครับเนาะ <coughs> นะครับ ผมอยากจะให้นะครับเนาะในโลกโซเชียลนะครับเนาะ <coughs> บางคนบอกว่าเฮ้ยข้านี่ดีนะเว้ยข้าถืออย่างนั้นข้าถือศีลนะเว้ยข้าเป็นคนดีธรรมะธรรมโมนะครับนะครับ ผมอยากให้ย้อนไปดูนะครับเนาะโลกโซเชียลมันก็คือหลักฐานอย่างนึงนะครับเนาะอยากจะให้ไปดูคนนั้นนะครับเนาะว่านะครับ <coughs> บางคนก็ขอมาทั้งชีวิตนะครับเนาะ นะครับ <coughs> เคยเป็นหมอดูนะครับ ก็คือใช้แบบ เป็นอย่างนั้นนะพี่นะเป็นคนแบบอยู่ในวงอย่างเงี้ยนะครับเนาะเป็นหมอดูนะครับนำสวดจีนนับถือเทพเจ้าอะไรเงี้ยเหมือนแบบ มาทำบุญสิมาทำบุญกับเราสิเราจะเอาไปทำบุญให้เหมือนขอนะครับเนาะ นะครับขอมาทั้งชีวิตลองไปย้อนไปดูนะนะครับเนาะแล้วทุกวันนี้มาขอนะครับทำบุญสิกดเข้าไปสิขอ อันนี้เป็นทำบุญ บริจาคทำบุญอะไรเงี้ยนะครับ มันก็มันก็แค่การขออีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ เข้าใจผมไหม นะครับเนาะ เพราะเขาเป็นอย่างนี้ไงเขาตัวตนเขาเป็นอย่างนี้ไงลองไปไล่ดูไทม์ไลน์นะนะครับเนาะ คนมันก็เป็นอย่างนี้ นะครับเนาะ ก็ถึงบอกนะครับเนาะว่านะครับเนาะ นะครับ พอเพียงนะครับ ธรรมะนะครับเนาะพอเพียงสมถะอยู่กับธรรมชาตินะครับเนาะ อยู่กับสิ่งที่เราพอใจพึงใจนะครับเนาะเราไม่ได้ไป นะครับดิ้นรนไป ก็กระวนกระวายถูกไหมครับอยากได้มากไปก็กระวนกระวายนะผมถึงถามไงนะครับนะว่านะครับ ต้องใช้ความแบบใช้ชีวิตสมถะพอเพียงเบอร์ไหนนะครับถึงได้แบบถึงเป็นแบบฟ้องโดนล้มละลายนะครับเนาะ แล้วมันไม่ได้นานครับนะครับ คดีความมันยังไม่หมดอายุเลยนะครับเนาะเข้าใจผมนะนะครับเนาะมันไม่ได้นานครับแล้วเอาเวลาไหนไปปฏิบัติธรรมถึงก็แบบตื่นรู้ตื่นอะไรขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถูกไหมครับถ้านะครับอ่านธรรมะถ้ามันสำเร็จง่ายๆขนาดนั้นอ่ะไม่มีนะมันสำเร็จง่ายๆปีสองปีมันสำเร็จกันหมดมันสำเร็จกันหมดแล้วเข้าใจผมไหมครับ นะครับมันไม่ต้องมีครูบาอาจารย์ต้องธุดงค์ต้องไปปฏิบัตินะครับเรียนรู้เนี่ยกว่าจะออกธุดงค์ได้กี่ปีนะครับไม่ใช่อยู่ๆไปธุดงค์นะนะครับไปตายฟรีเยอะนะนะครับถ้าคุณไม่มีวิชาอาคมปฏิบัติแน่วแน่จนอยู่วัดนะครับจนครูบาอาจารย์เขาบอกเออธุดงค์ได้แล้วคาถา วิชาอาคมเข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งธุดงค์ได้นะครับ วิชาความรู้เรียนรู้ต้องจำในวัดนะครับปฏิบัติธุดงค์ครับนะครับ หลวงปู่หมุนครับท่านธุดงค์ถึงขนาด อายุท่านร้อยปีนะ นะครับท่านธุดงค์ถึงขนาดนั้นท่านธุดงค์ตลอดนะครับเนาะแล้วก็ดูเกจิอาจารย์ที่ปฏิบัติดีทุกๆองค์นะครับเนาะนะครับถึงเวลาเขาจะออกธุดงค์ครับธุดงค์คืออะไรปฏิบัติ นะครับอยู่กับความเงียบสงบอยู่กับสิงสาราสัตว์นะครับเนาะ ว่าใจเราเนี่ยแม่งนิ่งแม่งแข็งพอนะครับอะไรมากระทบจิตใจเนี่ยนะครับเนาะ นะครับเราเอาธรรมคุ้มใจนะครับเนาะอะไรมากระทบจิตใจนะครับ เราต้องนิ่งนะครับเนาะสิงสาราสัตว์มาร้องหึ่มห้ามหึ่มห้ามผีป่าผีป่าพงไพรความมืดสงัดเราต้อง รักษาใจเอาธรรมะรักษาใจรักษาใจเราไว้ นะครับแล้วธรรมะเขาจะคุ้มครองเรานะครับไม่ใช่มีอะไรกระทบเข้ามานะมึงดัดจริตอ่ะนะมึงไม่ต้องนะครับเข้าใจผมนะนะครับ นะ แล้วไอ้คำอย่างไอ้พวกอันนี้มันเป็นคนธรรมดาพูดกันผมเข้าใจครับแต่อย่ามาบอกว่าตัวเองเป็นคนรู้ธรรมนะครับกับสิ่งที่ พื้นฐานยังไม่มีเลยอ่ะเข้าใจผมนะ นะเข้าใจผมนะครับนะ ผมไม่ได้ว่าจะไปอะไรกับใครนะครับผมอยากจะพูดกับเพื่อนพี่ เอฟ ซี ผมทุกคนนะครับผมหวังดีกับทุกคนนะครับเนาะผมบอกตลอดครับนะว่าช่องผมนะครับติดตามผมนะครับเนาะนะครับผมดูผ้าผมไม่เก่งเหมือนใครหรอกนะครับเนาะก็มีประสบการณ์ซื้อขายจริงบ้างนะไม่ใช่มโนนะนะครับคุณลองเอาเนี้ยนะครับเนาะได้ไปแล้วเอาไปลองขายดูนะครับเนาะถูกไหมครับพูดกันตรงๆเลย นะครับความรู้มันต้องเอานำไปปฏิบัติได้ถูกไหมครับนะครับนี่เห็นไหมครับ เออนะครับ แค่นี้เองนะครับนะครับผมก็สมัยก่อนที่ผมจำเป็นต้องหาต้องหาตังค์นะผมพูดตลอดลองไปย้อนย้อนย้อนดูคลิปนะ มันก็เป็นเรื่องเดิมๆที่มันรันกันตลอดถูกไหมครับเพราะเราเป็นคนอย่างนี้นะครับก็คือสันดอนสันดานเราเป็นอย่างนี้มันก็คืออย่างนี้ นะครับเนาะ นะครับจาก นะครับมสามเข้ามาในกรุงเทพนะครับเนาะ ได้บัตรเหลืองนะสมัยก่อนประชาชนมันไม่ได้เลยเหมือนทุกวันนี้นะบัตรเหลืองสามเดือนนะครับไปเอาบัตรแข็งนะเอาบัตรเหลืองมาสมัครงานนะครับจบมสามนะครับดิ้นรนจนแบบ เรียนพาณิชย์เรียนปวสเรียนรามนะครับแต่เรียนรามไม่จบนะเลยจบแค่ปวสนะครับแล้วมันรู้ตัวตนตัวเองนะครับว่า นะครับเรามันไม่ชอบ นั่งทำงานอยู่กับที่นะครับเนาะชอบไปเรื่อยครับนะแล้วก็แบบเซลล์นะครับเซลล์มันมันโดนจริตเรานะครับเนาะมันได้เที่ยวไปเรื่อยนะครับ แล้วเซลล์นะครับพี่ๆก็คงรู้นะนะครับเซลล์เขาอาวุธแค่มหกนะครับผมจบปวสจริงครับนะครับแต่ผมอาวุธมหกไปสมัครสมัครงานเซลล์นะ นะครับเพราะเขาใช้แค่นั้นเนาะนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเอามันสูงไปกว่านั้นนะ นะครับผมก็แค่นั้นแล้วผมก็เลยเอ้ยมัน มันไม่จำเป็นแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็คือเพื่อนไปต่อตรีของสมัยก่อนนะครับพนิการกรุงเทพนะนะครับอันนี้พูดถึงที่ ที่คนที่เรียนนะครับนะพนิการกรุงเทพนะครับเนาะอยู่ท่าพระเนี่ยนะ นะครับเขาไป เขาเขาเพิ่งไปสร้างอยู่ตรง ตรงไหนวะพี่ตรงพุทธมณฑลนะนะครับอะไรนะ วิทย์ มหาวิทยาลัยพนิไอ มหาวิทยาลัยอะไรพนิการกรุงเทพนะครับเนาะเป็นปอตรีของเนี่ยของของของพนิการกรุงเทพที่ที่ท่าพระนะครับ แล้วมันแล้วเขามีโปรครับนะครับศิษย์เก่าไปเรียนที่นั่นได้ส่วนลดเยอะมากนะครับเนาะแล้วเพื่อนผมไปเรียนหลายคนนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ผมที่ผมบอกนะมันเราเจอตัวตนเราแล้วนะนะครับเราก็ไม่อยากจะดิ้นรนขวนขวายแล้วนะครับเรา เราไม่ชอบแบบว่าจบปตรีแล้วไปนั่งแบบ เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน ผมมองมันจำเจนะครับเราชอบแบบ ไปเรื่อยๆนะครับเราไปแบบ เป็นเซลล์นะครับไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นโสดนะไปต่างจังหวัดไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูนู่นดูนี่ ไปเรื่อยนะครับเนาะมันก็เลยแบบอ่ะเรา เราเรียนปตรีเราคงไม่ได้ใช้แล้วนะครับถ้าเรียนไปก็คงได้แค่เอามาอวดลูกนะครับเนาะ ก็เลยไม่เรียนแต่เสียดายเงินด้วยนะครับเนาะก็คือ นะครับก็คือของเอกชนนะนะพี่ๆคือเข้าใจนะครับมันก็เป็นเงินนะนะนะครับ ก็เลยไม่เรียนนะครับจบปวสพอแล้วนะครับแล้วก็เพราะ พอไปสมัครงานเซลล์ก็อาวุธแค่มหกนะครับเนาะอันนี้คือ คือเป็นตัวตนของของผมนะครับที่ผมพูดเพื่อมันก็พูดหลายรอบมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็คือความจริงมันก็คือความจริงอะนะ นะครับผมถึงบอกนะครับเนาะนะครับ ดูพระกับผมเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่เก่งเท่าช่องไหนหรอกเพราะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรกว่าใครหรอกนะครับแต่นะครับสัจจะความจริงความจริงใจเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่านะครับผมไม่แพ้ช่องอื่นแน่นอนผมไม่แพ้ใครแน่นอนครับที่ผมมีให้ทุกคนนะครับ นะครับก็คือสิ่งที่ผมตั้งใจจะให้นะครับ นะครับความรู้ที่ผมเอาจะให้นะครับไม่ต้องมา อะไรกับผมหรอกนะครับไม่ต้องมาขอบคุณผมไม่ต้องมาเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ผมหรอกนะครับเอาเงินเนี่ยนะครับเราไปให้ค่าขนมลูกนะครับเอาซื้อกับข้าวให้แม่บ้านนะครับเนาะ นะครับศรัทธาอะไรเราไม่ต้องแบบเอ้ย มึงต้องมาทำบุญกับกูสิทักไปส่วนตัวมึงมาทำบุญไม่เอาครับนะครับเราไม่พูดกันถึงเรื่องผลประโยชน์นะครับเนาะนะครับผมมาสอนดูพระนะครับเนาะนะครับไม่จำเป็นต้องมาเช่ากับผมนะครับเอาความรู้ผมไปเช่ากับใครก็ได้ นะครับผมนะนะครับแต่ถ้านะครับคุณ อยากได้แบบ ถ้าคนที่เขา เขารู้เขาดูเป็นนะครับเนาะเขาจะเอาไปใช้ นะครับเอออย่างนั้นก็แบ่งปันกันไปนะครับเนาะก็อย่างที่บอกได้มาหลักร้อยก็แบ่งหลักร้อย นะครับเนาะโอเคมาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่นะครับเนาะก็นะครับ เป็นตะกรุดคู่หลวงปู่เจียมนะครับกับเหรียญท่านนะครับเนาะนี่นะครับก็ดูตะกรุดก่อนนะครับตะกรุดมี หักครึ่งไปดอกนะครับก็ นะครับ เก่าๆดูง่ายดีครับพี่ๆนะครับเนาะปึ๊บกระแทดูง่ายนะครับทั้งตะกรุดทั้ง เหรียญนะครับเห็นไหมครับดูความเก่านะครับเห็นไหมครับ เชือกเชือกเก่าหมดนะครับ นี่นะพี่นะก็ถึงยุคอะนะนะครับ เดี๋ยวนะครับเห็นไหมครับความเก่านะครับเนาะ นี่นะครับก็เหรียญท่านนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยธรรมชาติของเหรียญแท้นะครับเนื้อหาแล้วก็ดูความคมชัดเห็นไหมครับ หลวงปู่เจียมนะครับเนาะ ของท่านจะด้านจะเด่นด้านนะครับคงกระพันชาตรีนะครับเนาะนะครับหนังเหนียวหนังหนาอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเกจิยุคหลังที่ เด่นทางด้านนั้นนะครับผมนะถ้าใครที่ไม่รู้นะครับ อันนี้ขอบตัดนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเนาะ ก็นะครับเนาะธรรมชาติการใช้นะครับเนาะที่อย่างบอกไปนะครับเนาะเห็นครับสึกนะครับ เดี๋ยวนะครับสึกนะครับเนาะ เพราะเขาใช้ครับนะเขาใช้โจนี่ไหมครับตะกรุดหักไปครึ่งหนึ่งนะ นะครับธรรมชาติการใช้เขารับกันนะครับนะครับนี่นะครับเนาะ นี่นะวันนี้นะครับ ก็โอเคนะนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าพอจะได้ความรู้พอจะได้แนวทางนะครับในการเล่นพระสะสมพระนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ